ภายในประเทศจีนก็กำลังเห็นมาตรการจัดระเบียบทางสังคม และในระดับระหว่างประเทศก็ได้เห็นการแข่งขันในเชิงเทคโนโลยี โดยเฉพาะ ห้าจี นะคะที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด ถ้าย้อนกลับไปในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงที่ใกล้จะหมดวาระ ก็ได้เห็นการเดินสายของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไมค์พอมพิโอเดินสายพบกับพันธมิตรโดยเฉพาะในชาติตะวันตกบอกว่าขอให้หยุดการพัฒนาโครงการ ห้าจี ร่วมกับประเทศจีนนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่าสหรัฐเองก็มองว่าจีนเป็นคู่แข่งสำคัญ สหรัฐก็อ้างเรื่องของการล้วงข้อมูล ขณะที่จีนก็ออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันนะคะ การแข่งขันทางเทคโนโลยี ห้าจี ของสองประเทศมหาอำนาจแบบนี้ มีการคาดการณ์นะคะว่าอาจจะนำไปสู่การแบ่งขั้วระหว่างสองระบบในอนาคตก็เป็นไปได้ติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรค่ะ
จีนและสหรัฐกำลังแข่งขันกันในเรื่อง ห้าจี ในโลกยุคของอินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่งที่อุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันล้วนแล้วแต่พึ่งพาการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต จึงเป็นที่น่าจับตามองว่าเครือข่ายไร้สายจะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว คือขั้วฝั่งตะวันตกและขั้วฝั่งตะวันออกหรือไม่ คำว่า G ย่อมาจาก Generation หรือยุคต่างๆของการสื่อสารทางไกล หนึ่งจี คือยุคของโทรศัพท์มือถือแบบอนาล็อกที่มีขนาดใหญ่ใช้พลังงานสูงและมีราคาแพง สามารถพูดคุยสื่อสารได้เพียงอย่างเดียว สองจี คือยุคของโทรศัพท์มือถือแบบดิจิตอลที่มีขนาดเล็กลงมาก สามารถพูดคุยสื่อสารและส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ได้ สามจี เน้นไปที่เรื่องของการรับส่งข้อมูลมัลติมีเดีย โทรศัพท์สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลา การสื่อสารแบบ FaceTime หรือการสื่อสารแบบเห็นหน้าก็สามารถทำได้ สี่จี อินเทอร์เน็ตมีความเร็วที่สูงขึ้น สามารถรับชมวิดีโอออนไลน์ที่มีความคมชัดสูง การพูดคุยแบบ FaceTime ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้น เครือข่ายไร้สายแบบ ห้าจี ใช้ย่านความถี่ที่สูงขึ้น จึงมีความเร็วที่สูงกว่า ถ้าเทียบความเร็วสูงสุดในการรับส่งข้อมูล ห้าจี ทำความเร็วได้สูงกว่า สี่จี ประมาณ ยี่สิบ เท่า ทำให้การสื่อสารผ่านระบบ ห้าจี มีความรวดเร็วสูงแบบเรียลไทม์ จุดเด่นของ ห้าจี คือครอบคลุมอุปกรณ์ทุกชนิดที่ใช้อินเทอร์เน็ต หรือ Internet of Things เช่น รถยนต์ไร้คนขับ การผ่าตัดจากระยะไกล การทำงานจากที่บ้านอาจจะทำได้ง่ายขึ้น ทำให้ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีน เริ่มมีการนำเอาเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ในภาครัฐมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีประเมินว่าจีนไปไกลกว่าสหรัฐแล้ว เพราะระบบ ห้าจี ของจีนมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า และอาจจะเป็นเหตุให้สหรัฐกดดันพันธมิตรให้ยกเลิกการใช้งาน ห้าจี ของจีน
ระบบ ห้าจี ของจีนเนี่ยทำได้ดีกว่า Maximum Speed สูงสุดก็ทำได้ดีกว่า ระบบลูกข่าย network นะฮะระบบ chipset เทคโนโลยีที่เอามาใส่ในโทรศัพท์มือถือของแต่ละรุ่นก็ทำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าพูดว่า จีนชนะ สหรัฐอเมริกาหรือยุโรปในเรื่องของ ห้าจี พูดได้เต็มปากนะผมว่าเขาชนะจริงๆทางสหรัฐอเมริกาก็กลัวว่าถ้าจีนเป็นเจ้าของเทคโนโลยีนี้ เราจะต้องพึ่งพาจีนไปตลอดเลย ซึ่งสิ่งนี้สหรัฐอเมริกายอมไม่ได้ก็เลยเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างสองประเทศนี้ อย่างบริษัทเอกชนอย่างหัวเว่ย หัวเว่ยเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของประเทศจีนซึ่งได้รับการพัฒนา ห้าจี มีเทคโนโลยี ห้าจี ที่ดีมากๆแล้วเป็นที่ยอมรับของวงการ standard ห้าจี ด้วยเขาก็มีการวางกันเอาไว้ว่าหัวเว่ยนี่แหละจะเป็นระบบ network เครือข่ายที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดต่อราคาดีที่สุดด้วยนะฮะมีราคาต้นทุนที่ดีที่สุดด้วยคนที่จะให้บริการ ห้าจี ทั่วโลกก็จะต้องมาใช้ระบบ network ของหัวเว่ยพอสหรัฐเห็นแบบนี้นะครับสหรัฐก็เลยโจมตีหัวเว่ยเลยเริ่มจากกีดกันทางการค้าก่อนหาว่าหัวเว่ยไปขโมยข้อมูลล้วงข้อมูลส่งกลับประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็หาทางแบนบริษัทหัวเว่ยแต่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าพิจารณากันจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น service หรือระบบบริการใดๆก็ตามมันมีการเก็บข้อมูลกลับไปหาต้นทางของผู้ให้บริการอยู่แล้ว เราเล่น Facebook Facebook ก็เก็บข้อมูลเราถูกไหมครับแต่ Facebook เป็นสหรัฐอเมริกาไงก็เลยไม่มีใครไปเอาเรื่องเขา แต่พอเป็นหัวเว่ยทำระบบ ห้าจี หัวเว่ยก็อาจจะเก็บข้อมูลของคนที่ใช้กลับมาเพื่อทำวิจัยหรือเก็บเป็นข้อมูลของเขา แต่สหรัฐอเมริกามองว่าการเก็บข้อมูลแบบนี้เป็นการขโมยข้อมูลเป็นการล้วงข้อมูล ยิ่งเอาไปผูกพันกับหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ กลายเป็นว่ามีปัญหาขึ้นมาซึ่งถ้าเรื่องนี้เนี่ยพิจารณาอย่างเป็นธรรมเราจะเห็นว่าการล้วงข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่หัวเว่ยคนเดียวที่ทำคนอื่นก็ทำนะครับ
การแข่งขันเรื่องเทคโนโลยี ห้าจี ระหว่างสองมหาอำนาจ อาจจะทำให้เกิดความกังวลว่าในอนาคตเครือข่ายไร้สายจะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว แล้วอาจจะต้องพกสมาร์ทโฟนสองเครื่องเพื่อให้ใช้งานได้ทั้งสองระบบ แต่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเป็นไปได้ยากที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคต
การแบ่งขั้วแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าสุดท้ายเลยเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องขัดแย้งที่สองฝั่งเนี่ยเขาพยายามโจมตีซึ่งกันและกันเพื่อแย่งชิงอำนาจซึ่งกันและกัน แต่กับผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยเราก็ยังคงใช้โทรศัพท์มือถือในยี่ห้อที่เรารู้สึกว่าเราสนใจเราอยากจะซื้อยี่ห้อนี้เพราะว่ารูปทรงดีไซน์สวยเทคโนโลยีถูกใจเราแต่ไส้ในเนี่ยมันจะผลิตโดยใครและมันจะต่อสู้โดยใครกับใครต่อสู้กันเนี่ยเราแทบจะไม่เกี่ยวข้องเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นครับ
ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะมองว่าเทคโนโลยี ห้าจี ของจีนจะแซงหน้าสหรัฐไปแล้ว แต่ท่ามกลางสมรภูมิการแข่งขันในเรื่อง ห้าจี ระหว่างสองมหาอำนาจ คงจะไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองถูกแซงหน้าไปแล้ว ชาตรี สุวรรณวลัยกร ไทย พี บี เอส รายงาน